ข้าขอนบ ชนกคุณ ชนะนี้เป็นเขามูล ผู้กอบนุกูลพูน พาดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟัก ทนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทน รักคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนัก ชนกคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพาสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่ จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ อย่าดื้ออย่าซนกับคุณครูนะ เป็นเด็กดีของสังคมค่ะ